สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ iPad Air สี่ นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ย คุณภาพของจอเป็นไงนะคะ
เอ้ยลืมไป
นี่นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ ขั้นแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ
ตัวนี้ตัวเครื่องพี่ค่ะ
หน้าจอทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะ
อันนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ไหมครับ
นี่นะคะ
หลังมัน
อืมเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับ
นี่นะคะสีจอ หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกเลยนะคะ นี่นะคะ
ตัวฝาหลังอยู่ที่ห้าร้อยอันนี้เป็นราคา
ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ
ห้าร้อยครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่าพี่ยังไม่อยากเปลี่ยนพี่ถ้ามือถือตั้งแต่
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
ตอนไปเปลี่ยนได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ห้าร้อยเลยครับ